ก็สวัสดีทุกคนนะ ก็ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะ ในกวียุทธ ใช่ นี่คือการ เป็น เรียกว่าไงอ่ะ ก็คือ วงจรนะจาก คนที่ อยากที่จะเล่นกีฬานะแต่ไม่รู้ว่า จะทำยังไง นะ เริ่มต้นจากตรงไหน ที่ไหนเมื่อไหร่ยังไงนะ ก็ นี่ก็เป็นการ อธิบายคร่าวๆนะก็อยากให้ คนที่เล่นเป็นนะก็ ออกมา ให้คำแนะนำนะสำหรับ คนที่สนใจนะที่อยากเล่นใช่ไหม มันก็ อันนี้คือ การอธิบายนะซึ่ง เริ่มจาก ไม่รู้ว่าจะเล่นอะไร ใช่ไหม เอ้ยไม่รู้ว่าจะเริ่มจากไหนใช่ไหมเสร็จก็ ให้คนที่เล่นเป็นมาแนะนำ แล้วก็ เมื่อเล่นเป็นแล้ว ให้แนะนำกับคนที่สนใจ แล้วก็ เกิด วน หมุนตามวัฏจักร จาก คนที่สนใจแล้วก็เป็น ขอคำแนะนำจาก คนที่เล่นเป็นเสร็จก็ให้คำแนะนำ กับคนที่สนใจแล้วก็วนมาที่เดิมใช่ไหม ซึ่งก็ นี่ก็บอกก่อนนะว่า เดี๋ยวมันจะ เกิดขึ้นนะแต่ก็ไม่รู้ว่าจะมีใคร อยากที่จะทำแบบนี้หรือเปล่านะ เป็นการ แนะนำนะ ก็คืออยากจะ ให้ทุกคนที่เล่นกีฬาเป็นนะก็ มันจะมีโพสต์อยู่โพสต์หนึ่งใช่ไหมแต่ตอนนี้เรายังไม่ โพสต์นั่นเองใช่ไหมเกี่ยวกับการ ให้คำแนะนำ สำหรับผู้เล่นใหม่นะ สำหรับคนที่สนใจมากกว่านะก็ อยากที่จะให้เป็นใครก็ได้นะที่ ให้คำแนะนำนะก็ เราจะอธิบายนะ ก็เดี๋ยวรายละเอียดนะก็ เจอกันในเฟซนะก็ คิดว่ามันก็น่าจะมีคนสนใจแหละนะ สำหรับ คนที่อยากเล่นกีฬาอะไรก็ได้ใช่ไหม ส่วนคนที่แนะนำก็ แนะนำอะไรมาก็ได้ใช่ไหม ที่เกี่ยวกับผู้เล่นใหม่กีฬาอะไรก็ได้นะก็ทุกคนนะ ไม่ว่าจะเป็น ชายผู้หญิงนะเกย์กระเทยก็มาหมด ก็ขอให้มานะก็ ให้หมดนั่นเอง ซึ่ง วันนี้ก็เดี๋ยวจะมา เล่าบอกนะว่าการ แนะนำคนที่เล่นใหม่เนี่ยใช่ไหม มันเป็นการที่คุณจะช่วยในเรื่องของ starter นั่นเองซึ่งผมไม่รู้ว่าเขาเริ่ม ต้องเริ่มจากไหนใช่ไหมก็ไปให้คำแนะนำเขา ใช่ไหม ส่วนก็เมื่อเขา โอเคเล่นเป็นแล้วเขาก็จะ แนะนำคนอื่น คนที่เล่นใหม่นะ มันเป็นการ เป็นการ วัฏจักรที่โอเคสุดยอดและงดงามนะ มันเป็นการให้คำแนะนำ จากศูนย์ใช่ไหม แล้วก็เล่นเป็นแล้วก็ให้คำแนะนำคนอื่นใช่ไหมก็ เร็วนี้ฮะในเจอกันในเฟซครับผม ไม่รู้ว่าคิดจะมีใครอยากที่จะ แนะนำคนเล่นใหม่หรือเปล่าพอจะมีแหละนะ ถ้าถามเป็น ในประเทศไทยเนี่ยนะคนที่เป็นนักกีฬาเนี่ย อาจจะมีน้อยกว่าคนที่เล่นกีฬาเป็นก็ได้ใช่ไหมเพราะว่า จำนวนมันมีจำนวนจำกัดใช่ไหม การ ลงเล่นแต่ละครั้งใช่ไหมมันก็มีจำนวนนับจำนวน คนที่ มันเป็นกฎใช่ไหมของกีฬาว่า ลงสนามจะต้องมีกี่คนใช่ไหมแต่ถ้า คนที่เล่นกีฬาเป็น เล่นกีฬา พอโอเคเนี่ยน่าจะมีเยอะนะ ที่ยังไม่ได้เป็นในกีฬานะ ก็จะ ว่าไงดีอ่ะก็ เป็นการ ก็คือการ ให้คำแนะนำไม่ใช่มันเป็นการที่จะ เริ่มต้นนะสู่ ยุคที่ทุกคน พูดได้ว่า ทุกคนสามารถที่จะ แนะนำคนอื่นได้ โดยที่คุณไม่ต้องเป็นนักกีฬาใช่ไหมเพราะคุณเล่นกีฬาเป็นอยู่แล้วใช่ไหม หรืออาจจะยังเล่นไม่ค่อยเป็นก็ ไป ขอคำแนะนำจากคนอื่นใช่ไหมใช่มันคือ มันเป็น สิ่งที่งดงามและ น่าที่จะทำที่สุดนะใช่ไหม เป็นสิ่งที่สวยงาม ก็เมื่อ ทุกคนเกิดวัฏจักรเหมือนวันนี้ใช่ไหมหมุนเวียน ก็ ไม่รู้สินะคิดว่าการ แนะนำ นะ แนะนำให้คนเล่นกีฬาเนี่ยมันก็จะเป็นอะไรที่ สนุกใช่ไหมเพราะมันเกิดจาก คนที่อยากแนะนำจริงๆอ่ะมันก็จะ ไปแนะนำได้ก็เจอกันนะเป็นในเฟซแล้วกันนะพอ วันไหนสักวันนี่แหละที่เราคิดว่าเราพร้อมนะคิดว่าคนน่าจะเยอะน่าดูนะ ก็ มันเป็นอะไรอ่ะแคมเปญเหรอไม่ใช่ มันเป็น ให้ ไอ้กันครับแนะนำเฉยนะก็ อาจจะเป็นการ พิมพ์มานะ ส่วนเรื่องการพิมพ์ยังไงเนี่ยเดี๋ยว ใช่จะมีในเฟซนะก็ใครที่สนใจนะก็ จริงๆก็ ถามถึงคนเล่นกีฬาก็น่าจะมีแหละนะเยอะแยะไปนะ แต่ถ้าคนที่เขา ยังเริ่มต้นไม่เป็นล่ะ ใช่มันได้เกิดวัฏจักรของรู้ไหมเกิดจากอะไร ถ้า มันจะเกิดการ คนที่อยากเล่นเป็นอยู่เรื่อยๆนะเพราะว่า ทุกคนเขาเกิดใหม่ใช่ไหมมีเด็กเกิดใหม่เยอะนะแต่ก็ไม่รู้ที่จะเริ่มเล่นกีฬาตรงไหน ก็ทำการแนะนำพวกเขานะ โดยโพสต์หรือการ โพสต์ในเฟซนะ เฟซเรา เดี๋ยวยัง เราจะบอกงี้ดีกว่าถ้า คนเห็นโพสต์เราใช่ไหม เราจะทำการ เรียกว่าไง เก็บข้อมูลนะก็เขียน คิดว่าน่าจะเขียน สิ่งที่คุณอยากจะแนะนำคนเล่นใหม่นะก็ เสร็จแล้วก็อัดคลิปอย่างนี้แหละนะอาจจะ ทำคลิปตัวเองสัก5 นาทีนะก็อีก เวลาที่เหลือเนี่ยน่าจะเป็นเวลาที่เยอะนะแล้วก็ไล่อ่าน ของคนที่ เขาอยากจะแนะนำคนที่เรียนใหม่ เสร็จก็ลงใน YouTube นะถ้ามันไม่โดนบินก่อนนะ มันก็จะมีคลิปที่เป็นการแนะนำของคนทุกคนเนี่ยอยู่ในนั้นนะก็อาจจะ เป็นอะไรที่เรียกว่าอะไรเดียเป็นอะไรที่แปลกใหม่นะ หรือเปล่าวะ เพราะว่ารู้สึกจะ ไม่มีใครเขาแบบทำกันเขาทำนะซึ่ง เขาทำวะ ก็ไม่แน่ใจแต่อาจจะ ทำไม่เห็นชัดหรือเปล่านะก็วันนี้ก็มาบอกประกล่าวมาเล่ามาฟัง นะก็ จะถามว่า จะทำแบบนั้นแล้วมันจะเกิดผลดีขึ้นหรือเปล่านะก็อย่างที่บอกนะ การให้คำแนะนำสำหรับคนที่อยากจะเล่นกีฬาแล้วไม่รู้จะเริ่มยังไงนั้นมันเป็นสิ่งที่งดงามและ สวยสดไง จะเป็นการที่ คนให้ความสนใจ ว่า มันมีคนที่ทำ ไกด์เกี่ยวกับ การให้คำแนะนำนะก็วันนี้ก็ บอกกล่าวกันแค่นี้นะก็เดี๋ยวในเฟซนะก็ ติดตามกันเรื่อยๆนะว่าจะมีหรือเปล่าใช่ไหม เพราะว่ารู้สึกจะ ไม่รู้สิคิดว่าคนดูคลิปนี้ก็คนน่าจะน้อยนะ ส่วน เรื่องนั้นก็เดี๋ยวติดตามในเฟซนะส่วนนี้ก็ ลาไปก่อนนะก็ ยุคที่ เรานั้น แนะนำกีฬามันจะเริ่มต้น กันแล้วนะก็ ลาไปก่อนนะสวัสดีนะวันดานะ วันดง เฮ้เฮ้